สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุภูสุคนครับพบกับผมธีระพลคนมานอนนะครับ มื้อนี้สิพาพี่น้อง ไปเบิ่งร้านก๋วยเตี๋ยวในชุมชนนะครับมื้อนี้ก็สิไปซื้อก๋วยเตี๋ยว ยำเที่ยงๆใส่ถุงนะครับ เดี๋ยวไปตามไปเบิ่งกันเลยนะครับ ตั้งหม้อนี่นะ
ตื่นเช้ามาล่ะ
บ่
ตั้งตั้งเลย
ตื่นมาก็ตั้งเลย
นะให้เครื่องมันออก้ไงมันจะได้อร่อย
โอ เออ
ตื่นเช้ามาต้องทำไอ้นี้ก่อนกับข้าวไว้ทีหลัง
อืม ข่าวค้าเนาะ
จะให้เครื่องมันออกไง
ฮ่า ครับ
บางคนตำตังมับมับแล้วเอาไปทำมันจะไม่อร่อยนะ
อืม สีโฆษณาร้านก๋วยเตี๋ยวให้เด้อ ลูกค้าจะได้เข้าร้าน
จ้า
<laughs>
จะให้ร่ำได้รวยมั่ง
เออ
ไม่รวยก็ช่างเถอะพอได้กิน
แมนครับ วันหนึ่งได้ประมาณเท่าไหร่ยาย ได้ร้อยหนึ่งบ่
แล้วแต่บางวันบางทีก็ได้ร้อยนึงบางทีก็สองร้อยบางทีก็สามร้อยตีระยะที่ว่าไม่โควิดนะวันหนึ่งก็ได้เป็นพันนะ
นั่น นั่น ก็พออยู่เนาะ
แต่ก่อนนะ
เออ
ตั้งแต่เริ่มโควิดครั้งที่สองที่สามมานะเงียบ
ครับ อืม
แถวบางกูก็ยังเงียบพากันบนนะ
ใช่ ใช่ร้านยายใช่ไหมที่ทำขนมโกรยเนี่ย
จ้า
บ่เฮ็ดเราบ่ขนมโกรยเนี่ยไหม
ยายเศร้าแล้วเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวแล้วผู้เดียวมันบ่
บ่เปลี่ยนใหม่เหรอคือบ่เฮ็ดทั้งสอง หรือต้นทุนมันแพงบ่
มันบ่ไหว ลงทุนมันแพงของมันแพง
บ่
มะพร้าวบืดไม่อยากดอก
ผม
เครื่องขูดก็มีนะยาย
ผมผมเคยมาซื้ออยู่นี่แหละหรือใครซื้อไปนี่แหละ
อ่าขนมโกรยนะอร่อยมีคนถามเยอะไส้เยอะหวานก่อนนะยายนะทำ
เออ ผมก็ว่าเอ้า อ๋อ
ทำขนมโกรยปั่นจักรยานขายแถวโรงเรียนบ้านน้องลมอ่ะตั้งแต่ครู
เออ เออใช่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 
ลุมรักอยู่
เออ
ครูเก่าๆอยู่นะ
ครับ เออเพิ่นก็บ่เฮ็ดแล้วเนาะ
ตั้งแต่อาจารย์ไอ้นะ
จานต่อศักดิ์บ่
อาจารย์ไอ้สายันน่ะ
อ่าผมมาบ่ทัน
อาจารย์ที่เราอ่ะก่อนแกซื้อประจำ
อืม ผมมาบ่ทันนะ